สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าแปดหก นะ วันนี้ก็จะมารีวิว ไอ ดี ของผมเองนะครับ อัปเดต เอ่อ เดือนที่สองนะ ว่า ไอ ดี ของผมตอนนี้ไปถึงไหนบ้าง มาดูที่อันดับก่อนเลย อันดับของผมอยู่อันดับที่หนึ่งนะ พลังแปด แปดล้านแปด ห่างกับอันดับที่สองอยู่สองแสนเองนะ แปดล้านหก ส่วนอันดับผ่านด่านผมอยู่อันดับที่สิบสองนะ ผมไม่ได้เน้นเวลกับตื่นเช้าขนาดนั้นที่จะมาเล่นนะ ขี้เกียจด้วยแหละ อืม ส่วนตัวละครสุดเก่งนะ ของอยู่อันดับที่สองนะ พลังสองล้าน สองล้านสาม ส่วนอันดับที่หนึ่งเป็นของกัวน่าคิมนะ อะตอมพลังสามล้าน อืม กิลของผมอยู่อันดับที่หนึ่งนะ ไฮเลเวล เอ่อ พอมา ต่อมาไปดูที่ตัวละครนะ ตัวละครของผม คิงจะพลังเยอะที่สุด รองลงมาด้วยอะตอมแล้วก็โบลอสนะ ตามอันดับ คิงของผมตอนนี้พลังอยู่ที่สองล้านสาม เอ่อ passive หนึ่ง อาวุธสามดาวนะ แล้วก็ตาเฉพาะสามดาว คิงเป็นตัวที่ว่าผมค่อนข้างเชียร์ให้ทุกคนสุ่มนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ buff damage เพื่อนได้แรงมาก ก็ทำตัวละครจากแบบสมมติว่าโจมตีห้าล้านกลายเป็นยี่สิบสามสิบล้านได้เลยเงี้ย อยู่ที่การปั้นเลือดของคิงด้วยนะ อืม ถ้าเกิดใครมองหา sup ดีๆอยู่ก็แนะนำเป็นคิง ที่กำลังจะมาในกลางเดือนหน้าต่อจากเกลวิน ในเดือนเอ้ยในเดือนของเกลวินนะ คิงของผมจะใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะ เพราะยังหาได้แค่นี้ เอ่อ จะเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์สองชิ้น อัตรา damage crit หนึ่ง แล้วก็เป็น เอช พี ธรรมดาหนึ่งนะ ตอนนี้ผมยังหาชิ้นอื่นไม่ได้ แล้วก็เป็นเลือดสามแถว เอ้ย เป็น เป็นเลือดสามช่องเลยนะ เลือด เลือดเปอร์เซ็นต์สามช่อง ส่วนข้างล่างผมยังหาได้สวยได้แค่นี้นะ ยังหาสวยกว่านี้ไม่ได้ อ่ะ ต่อไปอยู่ที่อะตอม อะตอมของผมเป็นสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะ อาวุธเฉพาะสองดาว ตราระดับ S สองดาว และเดี๋ยวจะสามดาว เพราะว่าผมจะได้จากกิจบ่อน้ำร้อนอีก อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่ง อีกหนึ่งตรากลายเป็นสามดาว อืม เอ่อ อะตอมตอนแรกผมคิดว่าจะเอาอาวุธสามดาว แต่ก็ไม่ได้เอา เพราะว่าผมมีคิงบัฟอยู่แล้ว ถึงเอามายังไงก็ปาด เอ่อ กระบองไม่ลงอยู่ดี เพราะว่ากระบองมันถึกมาก เอาลงไม่ไหวนะ ต่อไปเป็นชุดนะ ของผมเป็นชุดโจมตีสองชิ้น แล้วก็มีออฟหลักเป็นโจมตี แล้วก็ออฟรองแบบที่ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่คือสองชิ้นนี้ ที่ยังเป็น อ่ะ เลือดเปอร์เซ็นต์ยังโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นเลือด ไอ้เป็นเป็นบล็อกเนี่ยไม่โอเคแหละ แต่ก็โอเคใส่ไปก่อนไม่เป็นไร ส่วนการ์ด buff ของผมเป็นการ์ด buff โจมตีสองสามไอ้สามช่องเลยนะ มีโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ มีโจมตีเปอร์เซ็นต์แค่หนึ่งช่อง ส่วนที่เหลือจะเป็นโจมตีธรรมดาหรือว่า speed อะไรเงี้ย ก็เอามาก่อนใช้ก่อน อันนี้เป็นโจมตีธรรมดาสองช่อง ไม่สองช่อง แล้วก็เป็นเลือดสามนะ ที่จริงอันนี้สวยมากๆ แต่ถ้าเกิดเป็นจากโจมตีเป็น เอช พี นี่ใส่คิงสบายเลย ส่วนการปรับอาวุธของผมเป็นแม่นยำหนึ่ง เพิ่มโอกาสติดของบทขยี้ แล้วก็เป็นโจมตีหนึ่งช่อง ที่จริงชิ้นนี้ควรจะเป็นแม่นยำ แล้วก็แม่นยำสักช่องหนึ่ง แล้วก็เป็นอัตราครินะ แต่ไม่เป็นไร ใส่อย่างนี้ไปก่อน เป็น passive หนึ่ง อ่ะลืมบอก ของโบลอสของผมก็เป็น passive หนึ่งเหมือนกัน อาวุธเฉพาะ สองดาว ตาสามดาว เป็นสี่ดาวเหลือง สามดาวม่วงนะ เอ่อ ของโบลอสก็เป็นของที่ว่าไม่ได้สวย ไม่ได้สวยเลยแบบไม่ได้สวยเลยจริงๆ ว่าเป็นของที่ว่ายังเหลือๆอยู่ก็ใส่มาอะไรเงี้ย ให้มันอย่างน้อย อย่างน้อยโบลอสมันก็เป็นเอาตัวแจกคออ่ะ มันก็แรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม การบัฟก็เป็นโจมตีหมดเลยนะ เป็นโบนัสต่อสู้สองช่อง แล้วก็เป็นโจมตีสองช่อง ที่จริงอันนี้สวยมากนะ ถ้าเกิดเอาให้คิง เฮ้ย เอา เอา เอาให้อะตอม แต่ว่ามันใส่กันไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่า ก็อันอื่นก็ตามมีตามเกิดไปนะ แล้วก็ตัว เอส เอส อาร์ บวกของผมจะเป็นเมลสกาดกับ เอ่อ อัศวิน เมลสกาดผมเอามาชุบอย่างเดียวนะ พลังผมเลยไม่เยอะเลย เพราะว่าไม่ได้ใส่ของอะไรมากขนาดนั้นนะ ใส่แค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ คือเอามา เอามาชุบเฉยๆอะ แล้วก็อัศวินก็เหมือนกัน เอามาเล่นทีมรองนะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันตู้บั๊ก ตู้แดงมันบั๊ก มีอัศวินจักรกลอยู่ในนั้นเนี้ย ก็โอเค เอาตัวแดงมาสุ่มจนได้อะไรเงี้ย ก็โอเค แล้วก็
この俺にでかい大さえ
โซนิกของผมห้าดาวเหลืองสักพักเนื้อนะ
見逃してやってもよかったんだがな。
เดือนที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้วก็ ก็ห้าดาวเหลืองแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นตัวที่แบบดีมากๆ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวพอเกลมา ก็ว่าน่าใช้ไปจะใช้เกลแทนโซนิกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหาตัวมาแทนโซนิกแทนอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ อ่ะ บ้าน เฮาส์ตอนนี้ผมถึงไหนละ ดูสิ ฝึกฝน ฝึกฝนจริงๆผมก็เต็มร้อยแล้วนะ เนี่ย ร้อย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เปิด เดี๋ยวต้องรอเวลแปดสิบห้าก่อนนะ ถึงจะเปิด แล้วก็ห้องวิจัย ห้องวิจัยตอนนี้ของผมพลังเกือบห้าแสนนะ เป็นคอโบลอสเวลสอง จีนอสเวลสี่ จีนัสเวลสาม ยุงเวลสอง ฮันเลเวลสอง เอ่อ อัศวินเวล เวลศูนย์เนี่ยยังไม่อัพไม่ได้ ขาดคออันหนึ่ง ลูกบาศก์ แล้วก็ ไอดอล แล้วก็ เอ่อ ซอมบี้เงี้ย ยังเดี๋ยวต้องรอ rate up มา ผมถึงจะโอเค ผมถึงจะได้นะ แล้วก็ figure ผมไม่มีอะไรมากนะ figure ผมก็ตอนนี้ตันอยู่ที่กลุ่มที่สิบห้าต้องรอเวลแปดสิบเอ็ด เอ้ย แปดสิบห้าก่อนถึงจะปลดได้ ก็ประมาณนี้นะ figure ของผม ก็ขาดตัวที่มันตัวตัวตู้แดงอะแหละ ตัวตู้แดงตัวตู้เหลืองอะที่มันหาได้ปกติยังไม่มีนะ ด้วงวัคซีนทัตสึมากิ อะไรเงี้ยไม่ค่อยมี ไม่มีเลยดีกว่า เอ่อมาดูที่ พี วี พี นะ พี วี พี ของผมอยู่อันดับที่หนึ่งนะ ของเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะล่วงไปอันดับสองของเดือนหน้า เพราะว่าสี่คนไอ้สามคนหลังจากผมเนี่ย เขาน่าจะเอาเกล part สองอ่ะอาจจะมีสักคนหนึ่งที่เอาเกล part สองบวกอาวุธไปเลย หรือว่าแบบอาจจะข้าม ข้ามอาวุธไปให้ตัวอื่นอะไรเงี้ย อืม แต่คิดว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าสเกลผมแค่เอาแค่แค่ passive หนึ่ง แล้วก็อาจจะเอาอาวุธด้วยอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูต่อไปว่ายังไง แต่คิดว่าอะตอมผมไม่น่าแรงพอ แบบเบามากอะตอมผมเบาเบา ส่วนศึกตัวน้ำของผม เอ่อ จริงๆผมจะมีแค่ผมกับดาเซลนะ ที่อยู่ในรอบชิง ถ้าเกิดไม่ได้ตัดกันก่อน ก็แบบเจอเร็วอะไรอะไรกันเงี้ย แต่ว่ารอบนี้หัวหน้าคิมเขาอยากได้แชมป์บ้างนะ ผมกับดาเซลได้ไปแล้ว อืม ก็เลยโอเคได้ก็ให้เขาได้แชมป์ไป ส่วนกลุ่มปีศาจนะ ก็จะมี นิว เค เค ที่เขาปั้นโบลอสสุดมากๆ คนหนึ่งก็โอเคเขาได้แชมป์ไป แล้วก็ดวงสุดยอด ดวงสุดยอดของผมตอนนี้จะอยู่ที่สิบสองมั้ง อืม สิบสอง สามพันหกห้าสิบเก้า ต้องเล่นตั้ง โอ้โห ดูสิ ใครจะไหวแล้วนี่ อืม ก็เดี๋ยวดูก่อน เย็นนี้มีไต่ แต่จะไต่ได้สักเท่าไหร่เชียว เปลืองเพชรมาก ดวงสุดยอดนะ ไต่เขาของผมอยู่อันดับที่แปดนะ อันดับรวม ส่วนฮีโร่ของผมอยู่อันดับที่สิบ ปีศาจอยู่ที่สิบเจ็ดนะ อืม แล้วก็เขียนอะไรที่สิ้นสุด เอ่อ ของผมอาทิตย์นี้ก็ได้เข้าไปอีกแล้วนะ แต่ของผมอะจะเน้นเข้า เข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบซะมากกว่า เพราะว่าผมสู้คนที่เล่นเป็นเซิร์ฟเก่า แล้วก็พลังที่แบบหนักๆกันไม่ได้อะไรเงี้ย ผมไม่ได้เติมขนาดนั้นไง ถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เป็นกระบองเงี้ย อ่ะ ดูก่อน ไม่น่าไหว ถึงรอดไปยังไงก็จะไปเจอคนข้างๆเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย คนนี้ก็โหดมาก โห คนนี้ผม ผม ผมแบบโดนไปหลายรอบอยู่กัน ในรอบแบ่ง แบ่งกลุ่มอ่ะ อืม แล้วก็มาดูที่ เอ่อ กระเป๋านะ กระเป๋าตอนนี้ มี กล่องเลือกหินพัฒนานะ ของผมมีอยู่สี่กล่อง ผมได้จากวงล้อมานะ ผมไปสุ่มเล่นๆมา เอาเพชรไปสุ่มแล้วมันได้มา ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆแรกๆนะ ก็ไปได้มาหนึ่งอัน แล้วก็ได้จากกิจอะไรสักอย่างนะได้มาอีก กิจสุ่มตัวสุ่มตู้แดงมั้ง อืม ตอนนี้มีตั๋วดำอยู่ที่แปดสิบสี่ใบ ก็คิดว่าน่าจะพอสำหรับเกียววินอยู่แล้ว เดือนหน้าก็นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว อืม เดี๋ยวมีกลางเดือนมีซื้อให้อีกเก้าใบอะไรเงี้ย พออยู่แล้ว ตัววุฒิผมอยู่ที่ห้าสิบหกใบนะ ก็ ต้องรอดูอีกทีว่าจะเอาตัวอะไร ส่วนกล่องเลือกสากล ยู อาร์ นะ ผมมีอยู่สิบสามอัน แล้วคิดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจากกิจกรรม เที่ยวบ่อน้ำพุนะ มัน มันให้เยอะมาก มันให้เยอะมากจริงๆ แบบ ทุกสองชั่วโมงมันให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกล่องแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็การ์ดดับมีสิบหกอันโหใช้อัพไปเยอะมาก <laughs> แล้วก็ตั๋ว supply ผมอยู่ที่สองร้อยสิบสามอันนะ จริงๆควรจะมีสี่ร้อยถ้าเกิดผมไม่สุ่มเลย จริงๆควรจะดองไว้นะ ไม่ควรใช้ตอนที่มันไม่มี rate up แต่ว่านั่นแหละ ผมอยากทำภารกิจของ support ตัว part ไง part support อะ อยากทำก็เลยต้องใช้ไปบ้าง แล้วก็ตั๋ว rune ตรงนี้ผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใบนะ ตัวแดงมีอยู่ที่สามใบ แล้วก็ตัวเทคนิคอยู่เจ็ดใบ ใช้ไปอยู่เหมือนกัน อืม แล้วก็ มีคิงตรงนี้หินปลุกตื่น ไอเทมปลุกตื่นผมมีคิงอยู่ก้อนหนึ่ง จริงๆถ้าเกิดเก็บไว้ทำคิง part สองได้ แต่ว่าอย่าเหอะไปทำตัวอื่นดีกว่า <laughs> หินฮีโร่ผมมีอันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะได้อีกสองอันจากกิจกรรมเที่ยวบ่อน้ำพุอีก แล้วก็หินปีศาจผมมีสองอัน อืม น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี้ พลังงานผมกดแค่ห้าสิบรอบหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ได้เน้นวิวแหละ ผม เน้นเก็บกระป๋องดีกว่า กระป๋องไว้เดี๋ยวเผื่อต้องอัพตัวอัพอะไรเงี้ย ใช้อยู่แหละ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้กดเลยนะ กดแค่เนี่ย กดแค่แพ็ค แพ็คนี้แพ็คเดียว แพ็คอื่นแพ็คนี้ก็ไม่ได้กดแล้ว ตอนเริ่มเกมกดแค่แพ็คเดียว เอ้ย ตอนเริ่ม ตอนกดแค่ตอนเริ่มเกมได้แหละ ตอนเริ่มเซิร์ฟใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ผมไม่ได้เติมแล้ว แบบไม่ได้เติมแล้วจริงๆ รออย่างเดียวแต่ตัวใหม่ๆมันไม่ค่อยมีอะไรไงประเด็นนะ พอมันสัก กลางเกมหรือว่าแบบพอผ่านต้นเกมไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มเปื่อยแล้ว ต้องรอของแดงของ speed ของอะไรเงี้ย กว่ามันจะมาก็นานนาน อ่ะ มาดูที่รูปภาพนะ story ของผมตอนนี้อยู่ที่แกก็คือราชาใต้ดิน ก็อยู่รูปนี้รูปเดียวนะ เพราะผมขาดอยู่ชิ้นเดียวเอง เดี๋ยวรอเพื่อนมา จริงๆอยากทำอันนี้นะ ตัวอันไหนนะ ตัวที่ว่าอันนี้ มันจะได้ speed เพิ่มอีกสิบห้า เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ใส่ให้เกลนะแต่ว่าในเกลผมไม่มีคนทำเลยไง แบบไม่น่ามีใครเอาเกลกันเยอะขนาดนั้นเนี่ยอาจจะเอาแบบเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟแบบชิวๆกันซะมากกว่าถ้าเกิดเทียบกับเซิร์ฟอื่นที่แบบเติมหนักกันนะนะ เซิร์ฟนี้จะเน้นไปทางชิลเลยคิดว่าน่าจะข้ามเกลกันเยอะแล้วก็ไปเอาแบบเฮลบ้าง เอ่อ คิงรีเทิร์นบ้างอะไรเงี้ยครับก็ ไม่น่าได้ทำนะ แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งกันเผื่อเพื่อนมาช่วยทำ ก็จะประมาณนี้นะไอดีผมเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อลืมกลยุทธ์ได้ไง กลยุทธ์ของผมตอนนี้จะเป็น ประมาณนี้นะคือก็อัพไปบ้างยังขาดอยู่นิดๆหน่อยๆบ้าง ก็เนี่ยเดี๋ยวขาด พรุ่งนี้มั้งเปิดหอคอยเปิดเดี๋ยวผมก็จะไปแลกแหละ เอ่อขาดปีศาจกลยุทธ์เนี่ยปีศาจการ์ดกลยุทธ์เนี่ยขาดสีม่วงอันนึงเปิดได้แล้ว อาวุธผมเปิดไปแล้ว น่าจะประมาณนี้นะ เทคนิคผมก็เปิดไปแล้วเดี๋ยวพลังเนี่ยพลังยังไม่ได้เปิดขาดอีกอันเดียวเหมือนกัน อ่ะที่จริงเอาอะไรก็ได้ละ สี่สี่หรือสามก็ได้ได้หมดเลย ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ จริงๆผมอยากได้อันนี้นะตัว เลือดเย็น ผมขาดแค่เวลสี่อันเดียวมันก็จะได้แหละเอาไว้เล่นกับอะตอมหรือว่าเล่นกับโตอึได้ ซึ่ง มันหายากมากผมรีไปแล้ว มันไม่มาเลยสิประเด็น เนี่ยผมรีครบเต็มโควต้าไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอวัน วันพรุ่งนี้นะวันวัน วันจันทร์นะเดี๋ยวรีได้อีกรอบหนึ่ง ดูสิมันจะมาไหมถ้ามานี่ทีมผมโหดมาก อะตอมไล่ฟันแต่ซึบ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 อะ โอเคครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้นะเอ่อ ไอ ดี ของผมในระยะสองเดือนที่ผ่านมา ก็คิดว่าไม่น่าได้โต ไม่ได้โตไปกว่าคนอื่นเยอะ ด้วย ถ้าเกิดเทียบกับคนที่เติมพอๆกันอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับ ดีของผมก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ